สวัสดีครับ ผมบอมจากช่องนักวิ่งชาวไซย่า วันนี้นะเราก็จะมารีวิวรองเท้ากันหน่อย ผมก็ใส่มาเยอะแล้วว่าผมก็ใส่มาเยอะระดับหนึ่งแล้วล่ะแต่ผมวิ่งมาผมวิ่งมาสี่เดือนนะที่มาวิ่งจริงจังๆเลยสี่เดือน รองเท้าที่เป็นระดับ super shoe นะ คู่แรกที่ผมใส่คือ ตัวนี้เลย Alphafly สามสามเนี่ยผมใส่จนมันแบบ มันคือค่อนข้างจะจะเยินมากแล้วแหละเพื่อนๆดูพื้น แต่ว่าเป็นรองเท้าที่ผมแบบ ชอบมากนะ ผมว่า feel เนี่ยมันนุ่ม มันนุ่มเด้งอ่ะ เด้งมากอ่ะ เด้งถึงขั้น ตอนที่ผมซื้อมาใส่ใหม่ๆเนี่ยคือผมว่าร่างกายผมแข็งแรงนะ ผมเป็นนักกีฬาฟุตบอลมาตั้งแต่ ประถมเลย ผมวิ่งตลอดอะไรตลอด แต่ว่าคู่นี้มันทำให้ผมเจ็บ ผมเจ็บไปอยู่เดือนหนึ่งตรง shin splint ข้างซ้ายขาเดียว แต่ว่าเราเจ็บเพื่อพัฒนาอยู่แล้ว เราไม่ได้เจ็บเพื่อท้อหรือเพื่ออะไร ผมก็ผ่านจุดนั้นมาได้นะ ตอนนี้สิบโลยี่สิบเอ็ดโลคู่นี้ผมใส่วิ่งได้สบายๆแล้ว ผมว่าถ้าถามเรื่องการทำความเร็วเนี่ยคู่นี้เป็นคู่ที่ทำความเร็วได้ดีมาก และกดตบตีนไปเนี่ยกดไปกับพื้นเนี่ยความเร็วมาไวมาก คือมันเป็นรองเท้าระดับแข่งขันแข่งขันนะเนาะซึ่งมันก็จะมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่มันจะมาไว ซึ่งมันก็มาพร้อมกับการที่มันจะพังง่าย เพราะว่ามันเป็นตะข่ายใส่ไปนี่ก็สบาย ผมใส่วิ่งยี่สิบเอ็ดโลที่งานบางแสนยี่สิบเอ็ดเนี่ยคู่เนี้ย เหงื่อไม่มีออกเท้าเลย อาจจะเพราะว่าวันนั้นอากาศเย็นด้วย เหงื่อไม่มีออกเท้าเลย เหงื่อไม่มีเลย เท้าแห้ง มากโอเคสำหรับคู่นี้ ราคาอยู่ที่ เก้าพันสี่ร้อย ราคาป้าย มือใหม่ผมว่าผมไม่แนะนำนะถ้าเป็นมือใหม่แต่ว่าใครแบบตรงแบบดิบๆเถื่อนๆชอบความแบบเจ็บปวดอย่ารู้สึกถึงแบบความเจ็บปวดของที่เราได้แบบได้รับกับมันอะไรเงี้ยผมก็แนะนำ ซึ่งคุณเจ็บคุณกลับมาคุณถ้าคุณยังวิ่งต่อหรือคุณตั้งใจต่อ คุณแรงขาคุณแรงกว่าเดิมแน่นอนผมการันตีให้คู่นี้ นะไป คู่ต่อไปคู่นี้ หือ เหม็นไอสัตว์ โปรสี่ รองเท้าแห่งมวลมหาชน ผมว่าผมจะคู่เนี้ย ผมได้มายังไม่ถึงเดือนเลยใช่ได้มาต้นเดือน จะเดือนแล้วล่ะผมน่าจะใส่ไปร่วมเกือบจะสองร้อยโลได้แล้วคู่เนี้ย คือผมว่ามันเป็นคู่ที่ดีเลย ราคาก็อยู่ที่ แปดพัน ราคาป้าย คือมันไม่ไม่แรงมากมันใส่สบายมันทำความเร็วได้ ได้ดีก็ดีเลยล่ะได้ดีได้ดีแต่มันไม่ได้มา feel แบบกดแล้วปุ๊บไปปุ๊บไปมันมาแบบมาแบบกลิ้งมาแบบ smooth อะ Pro สี่ใช่แล้วแบบ กระชับข้อกระชับดีกว่า Pro สามเยอะนะ ดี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 กว่า Pro สาม Pro สามจะมีปัญหาเรื่องเนี่ยข้อตัวเนี้ย นะ มันจะหลุดแต่เนี้ย Pro สี่เขาแก้แบบดีเลยล่ะดีกว่า Pro สามเยอะ ถ้าใครมีเงินก็ ขยับขยับผมว่าขยับได้ละใช่คุ้มค่ากับราคา ความเทคโนโลยีที่เขาให้มาระหว่าง Pro สามกับ Pro สี่เนี่ยแตกต่างกันเยอะ ใช่แตกต่างเลยละเพราะว่า Pro สี่ผมก็เอ้ย Pro สามผมก็ใส่ ใส่จบนี่ มาราธอนจอมบึง จอมบึงมาแล้ว ผมถึงกล้าพูดได้ว่า มันมันต่างกับ Pro สี่เยอะมากเลย ใช่เพราะว่าผมจบใส่ Pro สามจบมาราธอนจอมบึงผมว่าผมก็น่าจะวิเคราะห์รองเท้าได้ประมาณนึงแหละว่ามันมันมันเกิดเหตุการณ์อะไรกันแล้วบ้างในขณะที่ผมวิ่ง นะโปรอันนี้ก็คือโปรโปรสี่ถ้าถ้าถ้ามือใหม่อยากเรื่องคู่แรงนะผมแนะนำมันนี้ แนะนำเลย เพราะมันเพราะมันจะไม่เจ็บตัวมากถ้าถ้าคุณชอบแบบไม่ได้สาย dark สาย metal อะไรเหมือนผมนะแต่ผมมันค่อนข้างจะดิบเถื่อนนิดหน่อย มาถึงคู่ที่ตอนนี้ผมวิ่งแล้วผมรู้สึกดีมากผมชอบมากเลยชอบมากกว่า Pro สี่ผมบอกตรง เอส แอล Adidas เอส แอล ไอ้เหี้ยผมว่าเขาทำออกมาได้ดีมากคู่เนี่ย คือเป็นรองเท้าที่ feel วันแรกที่ผมใส่นะผมยังจำได้อยู่เลยแบบคิดในใจไอ้เหี้ย อะไรวะทำไมมันแข็ง แข็งแบบด้านๆแข็งแบบแข็งทื่อๆอ่ะความรู้สึกวันแรกนะที่ผมที่ผมใส่ผมเริ่มแบบ ไม่ค่อยชอบมัน แต่ผมวิ่งไปไปมาใส่มันไปประมาณโลที่สามสิบสี่สิบ ขึ้นไปอ่ะผมรู้สึกว่าแผ่นโฟมมันนุ่มขึ้น พอนุ่มขึ้นแล้วแบบ เฮ้ย ไอ้เหี้ยมัน feel มันคนละเรื่องกับวันแรกที่ใส่คือแบบเหมือนเราต้องนวดโฟมมันก่อนนะครับซึ่งอ่ะเขาว่า Lightside Pro เขาแข็งเนี่ยผมใส่เห็นรอยยับของโฟมไหมคือผมวิ่งมาจนแบบ วันนี้ก็เอาไปวิ่งมาแปดโลสิบห้าโลคือตอนนี้ผมใส่คู่นี้เยอะที่สุดแล้วและผมชอบมาก กับราคาของมันคือถ้าถ้าให้ผมแนะนำนะระหว่าง Pro สี่กับ คู่นี้นะสองคู่นี้นะถ้าตอนนี้นะให้ผมเลือกนะเพราะว่าผมใส่มาสองคู่แล้วผมเลือกคู่นี้ เพราะว่ามันถูกถูกและ ผมว่าเพจสี่วิ่งได้สบายสบายคู่นี้ เอส แอล แค่ร่างร่างผมยังมันยังลากไปไม่ถึงเฉยๆ ร่างกายผมยังวิ่งไม่ได้เฉยกับเพจสี่ ใช่แต่ผมกดมาสามครึ่งก็กดมาแล้วคู่นี้ลากได้วิ่งได้วิ่งได้สบายละ ใช่ตบแล้วมาตบแล้วมา มันเป็นรองเท้าซ้อมที่เอาไปใส่แข่งได้สบายๆ ก็สำหรับเพื่อนๆนะ คู่นี้ก็เอาวางไว้ก่อน ผมอยากจะ present สองคู่นี้ว่าถ้าเพื่อนๆงบมีงบที่แบบมันจำกัดหรือว่าคิดนานอะไรเงี้ยผมผมแนะนำ เอส แอล ตัวนี้เลยราคาป้าย ห้าพันแปดร้อย ตอนนี้มีมาวางขายที่ไทยที่ไทยแล้ว ผมได้มา ห้าแปดเก้าศูนย์ นะจากเพจกัปตันแจ็คคือได้มาก่อนที่มันจะเข้าไทยซึ่งผมว่ามันก็ถูกมาก ห้าแปดเก้าศูนย์ เขาอาจจะหิ้วมาได้ ห้าห้า ห้าหก แต่ว่า ถ้าเทียบกับช็อปที่มันจะเข้าไทยมันก็ถือว่าถูกมาก คู่นี้ได้มามือหนึ่งคู่นี้ก็มือหนึ่งใช่ โอเคก็แค่นี้แหละสำหรับเพื่อนๆ เพราะว่าราคามันค่อนข้างจะแตกต่างกันมาก คู่นี้แปดพันคู่นี้ห้าพันแปดแต่คุณภาพคู่นี้ ผมบอกตรงๆเลย ไม่ได้ด้อยเลย ดีไม่ดีถ้าเพื่อนวิ่งดีๆเนี่ย คนที่แบบเป็นวิ่งทุกวันเข้าใจการวิ่งการเดียวอยู่แล้วคุณอาจจะชอบคู่นี้มากกว่าก็ได้ โอเค ก็ แค่นี้นะครับ ฝากไว้ด้วย ถ้าอนาคตผมจะขยันลงคลิป ครับขอบคุณครับ